ไอหนึ่งสองหก
จกที่ไหนอ่ะ
กล่องซ่อมหนึ่งอัน หนึ่งสองหก ตรงนี้ไง
โอ้โห ใครคุมวะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณเคขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ
ไอ้จบแล้วไอ้จบแล้ว
ไอ้เชี่ย ไอ้ชั่ว ไอ้หมองเลไอ้ชั่ว พี่เอ้ย จบไม่บอกกูสักคำ โคตรไหนดู แล้วกูทำไงอะ ไอ้สัส ไอ้ คิดที่กูหมด ไม่มีตำรวจตำรวจไม่มา ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่ว โอ้โหหนีตั้งแต่แรกก็รอดแล้วอะไรวะเนี่ย อ้าย เจ็บปวด โอ้โห do you know หนึ่งสองสามไหม oh one two three หนึ่งสองสาม whatever you know ไหม you know how to count number right
ก็ไอ้นับภาษาอังกฤษนั่นเป็นไงวัน
you นับหนึ่ง
วันอะไรวันตุ๊วันวันจีจีจีอะไรนะ
หนึ่งสองสามไงหนึ่งสองสาม I know I know what does that mean
อ๋อ อ๋อยูรู้ใช่ไหมล่ะอ๋อโอเค
เออ you นับเป็นไหมเนี่ย โอ้เจ็บปวด
แล้วยูไม่รู้ภาษาไทยหนึ่งสองสาม
I know I know I พูดภาษาอะไรกับ you อยู่ตอนเนี้ยฮะฮัลโหล
ภาษาฝรั่ง
ฮะ อุ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจนครับเจ้าที่
<laughs>
โอ้สวัสดีครับหญิงคาร่าและหม่องเลใช่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับพี่คนมือ คันนี้คันสุดท้ายคันที่อยู่กับลีอาคันแรกอ๋อเหรอเออว่ะโคตรเท่ Gosh
พังแน่คาร่า
Oh my god จ่ายค่าค่าปรับให้ไอด้วยนะ
พร้อมยัง
พร้อมอะไร
ลงรางน้
เอาไว้น้ำอะไร
Shit แล้วกูว่ายไม่เป็นไอ้เหี้ย โอ้โหรถตำรวจ ดำน้ำดำน้ำยังไงดำน้ำยังไงโอ้โหแล้วกางเกงใน ดำน้ำยังไงทุกคนดำน้ำยัง แล้วกูว่าย โอ้ เจอจ้าจ้าอีกแล้วครับผม ปวดหัว
ผู้หญิงยี่สิบอะครับ
ปวดหัวเลยกู กูว่ายน้ำไม่เป็น ไม่ปรึกษากูเลย ฮัลโหลปรึกษากันนิดนึง นี่อยากทำอะไรไร้ความหมาย เหนื่อย โอ้ย
พี่ขาล่ะ
ยังเหนื่อยเลย
ทำไมโลกน้ำอะ
ก็บอกมันอยู่ว่าว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็น
My God
ำฝรั่งเหรอ
มองเลยเหรอ อ้าวฮีตายเหรอ ฮีตายเหรอ
ขึ้นน้ำไม่ทันอะ
Oh really? Oh my god กากมากอะ
ไม่เป็นไรเขาเขาเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
ใช่เขาไม่ได้ยิน
เอ้ยเต็มที่
เขาสลบอยู่
เขาตายอยู่อะ
เต็มที่ฮะคุณกาล่า
Oh my god แบบ you know what like I บอก I บอก him ว่าแบบอย่าลงน้ำ I ว่ายน้ำไม่เป็นนะแต่ I I I ก็แบบ I ก็ไม่รู้ว่าเขาก็จะว่ายน้ำไม่เป็นอะ
อืม
เอ้ยทีหลังก็ไม่เอ้ยยังไงดีนะทีหลังก็ไม่ต้องพาคนลงน้ำเนาะถ้าตัวเองก็ว่ายไม่เป็นนะเข้าใจปะ
อัน
เหลือจะเชื่อ
เฮ้ยสงสารอะ
เพราะตุยหลังผมจับกุมนะ
ก็ลงน้ำเลยแล้วกันสวัสดีค่ะจอสแกนสวัสดีค่ะแมทพีคสวัสดีทุกคนนะคะ โอ้ก็นึกว่าจะแน่โอ้ ค่ะ
แล้วถ้าสมมติเขาไม่ได้สลบจะพูดว่ายังไง
ก็แบบโอ้ไม่เป็นไรนะ next time next time
โทษทีครับ
ถ้าเขาไม่สลบเหรอก็แบบ
ไอ้ตอนนี้เขาสลบเขาไม่ได้ยิน
เออเขาไม่สลบอาจจะบอกว่าโอ้
อ๋อ
my god เป็นไรไหมอ่ะเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย you know
อืม
แต่ตอนนี้คือแบบ
ไอ้เขาสลบพอดี
คุณหมอข้างในเลยฮะ
สลบพอดีเหรอกระจอก
สงสารแล้วเนี่ย ขอไล่ดูบัตรประชาชนและค้นตัวนะคะ
ค่ะ โธ่ นอนอยู่บนพื้นแองแมงเลยอ่ะ สงสารจังเลยอ่ะจ้าจ้าทำไงดีอ่ะไอแบบ so sad อ่ะไอรู้สึกสงสารเขามาจ้าจ้า
หนูว่าทำอะไรไม่ได้นะ พูดถึงถึงว่าไปเป็นไปจังพูดที่หอยจริงครับ
Sure
เอ่อมี
เห็นได้เห็นนะ
มีแกงไหมครับ
โอเค
มีครับมีมี
มองเลยเป็นไรหรือเปล่าอ่ะไอเห็นยูไม่มีสติเลยอ่ะ
ขอบัตรแกงหน่อยครับ
อ๋อเหรอ
อือหือ
เมื่อเมื่อกี้อยู่ตลกอะไรอ่ะไอ้ฟื้นมาได้ยินเสียงอยู่ตลก
เอาไม่คือไอคุยกับจ้าจ้านะไอเจอเพื่อนนะใช่ไหมจ้าจ้าเมื่อกี้เราคุยกัน
ตลกอะไรเนี่ย
ได้ใช่
เรื่องแบบ funny thing อะไรเงี้ย it was so funny อือหือ
อ๋อ ไม่จริงๆเขาเป็นพี่สาวพี่สะใภ้ไอ้นะอยู่รู้ไหม
I know, yeah, I know.
หนูหนูหนูเจียวเลยนะ
จาขอบอ่ะจาขอบอ่ะ
เดี๋ยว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 
แต่เดี๋ยวผมขอสักครู่
you know ข้างหน้าจาขอบ
โอ้
ครับ
ปากไอ้นี่ไม่ดีทำให้ไอไปเจลเร็วแท้ๆ ไปเร็วกว่าเดิมอีกทีนะ ปูนจมน้ำปูนจมน้ำ What the hell What the hell ปูนจมน้ำ เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งล็อกรถ อืมป่ะ ล็อกรถใช่ป่ะ ล็อกรถใช่ป่ะ See you tomorrow ขับเล่นก่อนนะ เจอกันนะหมองเล Goodbye baby goodbye <laughs> นะ เกือบปั๊มระเบิดไปแล้วไหมล่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ มาโก ฮัชิมาโก Baby goodbye Oops goodbye สวัสดีคุณอโลนค่ะ สวัสดีค่ะคุณส้มมาวู้ฮู้ฮู้ โอ้ยสนุกจังเลยอุ เกือบได้ไปเจอ สวัสดีคุณจุนโฮค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีคุณอังเคิลซีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> มา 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 จะเล่นใช่ไหมจะเล่นใช่ไหมจะเล่นใช่ไหม Oops ตามสอนนี่มันแรงจริงเลย สวัสดีคุณโกไกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน จะเล่นใช่ไหม วู้อ่ะไม่ขึ้นอ่ะ จะเหินซะหน่อย เหินไม่ขึ้น เอาใหม่อ่าอ่าจะเล่นใช่ปะมาดิ มาดิ อะไร ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่กูจะได้ขึ้นอะตรงนั้นอะโอ้โหฝากเขาให้ฝากเขาให้ฝากเขาให้ เออว่ะเลือดใกล้หมดหลอดแล้วอะต้องกลับไปโรงพยาบาลอยู่ดีสินะ อุ๊ยควันขึ้นควันขึ้นควันควันขึ้นชิบหายอืมชิบหายเขาไม่รู้หรอกก็จอดตรงนี้แล้วก็นั่งกลับไปที่เดิมซึ่งอ่ะเขาไม่รู้หรอกอืมโอเคนี่สวัสดีคุณอาร์มี่บีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเหลี่ยมฝรั่งไม่นะไม่ได้เหลี่ยมเลยอุ๊ยนั่นหมองเหรออ้าวนั่นหมองเหรอเห็นปะวะ แซ่บ
อ้าวทำไมรถพังอ่ะ
เอ้าไอไม่รู้ไอนั่งเฉยๆอ่ะ
เอ้าลงมาลงมา อ้าวทำไมรถพังวะ
I don't know ไอนั่งอยู่เฉยๆก็อยู่ล็อกไม่ให้ไอลงอ่ะ
อะไรมันพังได้ไงอ้าวเราอยู่โยกได้ไงเนี่ย
เออเออว่าไอยกได้ไงอ่ะ It's okay ขี้เกียจไปหาหมอ
แต่ โอเคไม่เป็นไรงั้นจบก่อน ตลกกำลังดีเวลากำลังดี
แสบพอกัน
คาร่ามีค่าไหม ค่าเมื่อกี้มันกินแล้วมันหายไปอ่ะ
ฮะไม่มีอ่ะ
ไม่เฮ้ย
เอ้า What the fuck เอาอะไรอ่ะ ก็ปกติมันทำแบบนี้อ่ะทำไมอะแล้วกูจะทำยังไงอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเลวเลย ชิบหายแล้ว ไอ้ชิบหายแล้ว เราโยกย่อไม่ได้ด้วยนะ ชิบหายแล้วกู ชิบหาย เอา เฮ้ยแต่ตำรวจไม่มาตำรวจไม่มาทุกคน ตำรวจไม่มาตำรวจไม่มา ตำรวจไม่มา รอด อีเหี้ยโอ้กูตกใจกูตกใจกูตกใจ ไอ้เหี้ยเอาหนึ่ง
ไม่ไอไปซื้อข้าวมาที่ผับอ่ะแล้วก็แก้เครียดเอ้าอยู่จบแล้วเหรอ
เออ
อ๋อ
พาไปส่งไอ้นี่ด้วยกาลาจอาจจะไปเก็บปูน
โอเค
หึ กวนตีนนะเนี่ย
มาเอา
อะอะไรนะอะไรนะ
เมื่อกี้ไอไปจก
เอาอะไรเหรอ
เอาอยู่จกรีบอยู่รีบจกอ่ะไอบอกไอหิวข้าวอยู่ก็จกไปเลยอะไรเนี่ยไองงเหมือนกัน
โอ้โหโอ้โหเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ สวัสดีทุกคนนะคะ อีหมองอีเลว เออทำไมปูนมันเหลือ ทำไมมีปูนแค่นี้อ่ะ ซีรีส์แกล้งนักรักซะเลย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อให้สิบไปสองอัน
อ้าอย่าแกล้งดิ
หรือว่า <laughs> ไหนวะเนี่ย เออให้สิบไปสองอันใช่ป่ะโอเค โอ้ย
เมื่อกี้อยู่ก็โดนจับโดนจับปะก็ปะ
อะไรอะไรเนาะ
ก็โดนจับปะ
ว่าโดนจับปะ
ก็ปะ
ไม่กลัวหรอกชิว
ได้
ๆเดินเป๋ซะนั่นน่ะดิหรือเราควรไปโรงพยาบาลก่อนวะ ชิวๆชิวๆหรือว่าเราควรไปโรงพยาบาลก่อนมาทุกคน ยังไงดีวะ
โอเคเพิ่งคาร่าคาร่าดู
อือหือ
น้องมานั่งเป็นคนขับได้ไหม นั่งตรงคนขับอ่ะ
เอา why
นั่งหน่อยนั่งหน่อย โอเค
แกล้งอะไรปะเนี่ย
ป่าป่า
ฮะคือแกล้งอะไรปะเนี่ย
ไม่พี่ขอบผมบอกให้เซ็นสัญญาด้วยว่าใครนั่งรถบ้างอะไรเงี้ยจะได้ มามา
หรือหลงกลอีกน่าดิรอตำรวจ รอตำรวจทำไมอะ ใจเต้นตุบๆละ <laughs> เฮ้ยทำไมอะ
เป็นกรรม
เขารออะไรอะตำรวจอะเขาจะมาจับเราเหรอ
จับอยู่ไง
จับไอเพื่อ จับยูอะอยู่หน้าเหมันโจร
ไอ้หน้าเหมือนโจรยุนโอ้โหพูดอย่างนี้ดิ
ไม่หมดเลยสวัสดีคุณวิสกี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาดูความสดใสจากช่องหมองค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณฟรันเอสค่ะฟรันเอสสวัสดีค่ะโอ้หนาวอ่ะ สวัสดีคุณแบงค์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนค่ะ เฮ้ยหนาว ตอนนี้บ้านเรา บ้านเราสี่องศาทุกคน หนาวมากตอนนี้ไม่ไหวบ้านผมชิวๆยี่สิบสดใส <laughs> มาดูความสดใส No cement อ๋อบอกไม่ทันอะ
คาราโจข้างหลังหนีไปเลยวิ่งหนีไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
วิ่งก็จะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย เจ็บ โอ้ย ฉันเจ็บ ฉันปวด ฉันเจ็บ ฉันปวด เชียงใหม่ชิลจะจัดยี่สิบสองจริงเหรออุ๊ย
ป้า
โอ้ยอย่าพึ่งคุณมืนอย่าพึ่ง
ขอจับได้ไหมว่ามันก่อเหตุต่อหน้าพอดีนะเห็นวิ่งมาจกตรงนี้เดี่ยวๆเลยนะ
คุณ โอ้โห ยไอขึ้นขนาดน่ะไอต้องขึ้นขนาด
ไม่ได้นะส
ครับจับเลยครับจับเลยิจับเลยครับจับเลยจับ
น่ะ ฮื
ได้เลย
เลย
อฮือคุณมือน่ะ
ขออนุญาตนะ
คุณ
จับเลยครับจับเลยครับจับเลย
ไม่ได้นะมัน
มืน
จับเลย
มันจะถือว่ามันละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะผู้หญิงคาร่านะ
จับเลยครับ
คุณมือร้องเพลงให้ไอฟังก่อนร้องเพลงให้ให้ไอฟังก่อน
ไม่ไม่ไม่รอ
ไม่ร้องร้อง you you ร้องเพลงให้ไอฟังก่อน Please sing for me sing for me
ไม่ไม่ตามหม่องเลก่อนไม่ได้
No no you sing for me ก่อน
หายไปไหนแล้วเนี่ย
you ร้องเพลงให้ไอฟังก่อนร้องเพลงให้ไอฟังก่อน
หายไปแล้วหม่องเล ไม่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 
โอ้ยอะไรกับเนี่ย you ร้องเพลงเพราะจะตายอ่ะ
รอออก รอออกจากคุกนะรอออกจากคุก มาร้องให้ฟังนะหญิงคา
Yeah you you
ร่า
yeah the way you sing is so good you ต้อง you ต้องร้องให้ไอฟังก่อน
อื มไม่ดีไม่ดี
you เป็นตำรวจ you ทำเพื่อประชาชนไม่ใช่เหรอไอเป็นประชาชนตัวเล็กๆตาดำๆคนนึงอะร้องเพลงให้ไอฟังไม่ได้เหรอ
ตอนนี้เราเป็นผู้ต้อง